สวัสดีค่ะทุกคน อีสานเคาเจอร์เด้อค่ะ วันนี้จะมาบอกการบ้านลูกนะคะทุกคน
บ่ยังล่ะเฮ็ดเป็นดอก
วิชาอะไรเนี่ย Science Science อะไรคะ วิชาอะไรเนี่ย Science
ภาษาอังกฤษ
ฮะ Science คือเป็นภาษาอังกฤษ
วิชาวิทยาศาสตร์
เออ วิทยาศาสตร์ในแบบฉบับของภาษาอังกฤษ
สวัสดี ฉันชื่อดอร่า
มันบอกว่าคำสั่งเขาบอกว่า
ฉันแก่ตายในเฮหู
ติ๊ก ติ๊กเครื่องหมายถูก The living thing and cross เครื่องหมายผิด
สวัสดี ฉันแก่ตาย
The Non-living thing and then color them โอ้ย แปลว่าหยังน้อบาดนี้ Leave นี่ออกออกไปจากอีกบ่ลูก leave ออกไปจากบ่ นอน noon นี่ไม่ noon นี่ noon นี่เที่ยงไหมอะ เอาเอาอันนั้นมาเปิดหน่อยสิ dictionary นั้น ไม่มีรูปไหนที่มันบ่งบอกว่าเวลาเที่ยงเลยนะทุกคน มีพัดลมมีอะไรนี่ มันจะแปลว่าเที่ยง มันจะใช่ไหมอะน้องปายมาเร็วๆมาทำให้ดูหน่อย มีปลาหมึก มีปลาหมึก มีกระเป๋า มีต้นหญ้า มีลูกบอล จิงโจ้ นาฬิกา มีตั๊กแตนด้วยทุกคน มีเลื่อย มีกระต่าย กรรไกร แล้วก็รูปภาพครอบครัว มีต้นไม้ มีอะไรเนี่ย หนังสือหรือโทรศัพท์น้อนี่ แล้วก็มีปลา มีเสื้อ มีพัดลม มันคืออะไร เราจะทำยังไง เราจะติ๊กหน้าอะไรนี่ น้องปายมาทำมาค่ะเลยลูกมามามา เขาทำยังไง ไปทางโน้นค่ะ ไป มาเร็วๆอันนี้อันที่สองทุกคน Fill in the blank with the correct word น่าจะเป็นคำสั่งว่าเติมคำที่ถูกต้องลงไปในช่องว่างใช่ไหม ก็จะเป็นคำเหล่านี้นะทุกคน Turtle Frog Tiger อะไรเนี่ย Fish Rabbit Lion Monkey แล้วก็ Dolphin นะทุกคน ส่วนคำนี้นะ Jump Run Fly Swim นี่ทุกคนนี่คำนี้ไม่เคยเห็นเลยนี่ ไม่เคย ไม่เคยเขาใช้กับอะไรรู้ไหมคะ ส่วนนี้ก็คือ swing ใครเขาสวิงในนี้นี่ มีใครที่เขาสวิงไหมเพื่อนๆ ใครที่หมุนรอบตัวเองอะไรอย่างนี้ไหม เราต้องใช้กับใครใช้กับเต่าเหรอ น้องปายมาทำหน้าแรกก่อนมาเร็วๆค่ะ
บอ
มา
มันมา
อุ้ยไม่เห็นหน้าแรกก่อน
เฮ็ด เฮ็ดนะ
กินนี่หยังมันละลายแล้ว ก็หายมากพอดีก็เลยกินตอนแรกว่าจะไปซื้อชาไข่มุกทีหลังก็มาลุก
มาเร็วลูกแค่หน้าเดียวแล้วก็พอแล้วเร็ว
ไปทำให้เสร็จก่อนแล้ว
ถือมาด้วยเร็วๆเร็วๆ
นี่
กุ้ง
อุ้ยแป๊บเดียวเองนี่
มันต้องกินกับไอ้นี่ มันมากินเล่นได้ยังไง
กินกับอะไร
ก็กินกับเส้น กินกับอะไร
ไหนเส้น
ก็กินกับผัดไทยไม่ใช่ว่ากินแต่กุ้งแล้วคนคนอื่นเขาจะกินกับอะไร
เร็วค่ะเร็วค่ะ มาไม่เห็นแล้วนะนี่จงไปกินเร็วๆ
หลายฟังเล่นเรา
เอาบอกก่อน living thing คืออะไร
สิ่งมีชีวิต
Non-living thing
สิ่งไม่มีชีวิต
อ๋อ เขาให้กาเครื่องหมายถูก ถูกที่อะไร สิ่งมีชีวิต กาเครื่องหมายผิดที่